วันนี้นินและทีมงาน HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Burlington สุขสวัสดิ์-พุทธบูชาจาก Big Tree Property Perfect ในซอยพุทธบูชา 39 กันค่ะ โดยโครงการนี้เป็นรูปแบบของอาคารพาณิชย์และทาวน์โฮมในสไตล์อังกฤษ ซึ่งนอกจากว่าเขาจะมีการออกแบบหน้าตาบ้านมาอย่างสวยงาม และพื้นที่ภายในบ้านที่มีความโปร่งโล่งแล้วนะคะ นินขอบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาให้สเปคบ้านมาแบบคุ้มค่ามากๆ เริ่มจากที่โครงสร้างบ้านก่อนเลยค่ะ จะเป็นกำแพงแบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะ ด้านหลังบ้านมีการลงเสาเข็มให้เท่ากับตัวบ้าน และฟังก์ชันภายในบ้านค่ะ จะมีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างขนาดใหญ่ ที่รองรับการปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ก็คือฝ้าเพดานบนชั้น 2 บริเวณห้องนอน Master Bedroom แล้วก็โถงบันได ที่ให้ความสูงฝ้ามาเกือบถึง 4 เมตรเลยนะคะ รองรับการต่อเติมให้เป็นฟังก์ชันอเนกประสงค์เพิ่มได้ และที่สำคัญเลยค่ะ คือบ้านหลังนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบ Home Automation ไม่ว่าจะเป็น Smart Switch นะคะ ที่รองรับการเปิดปิดไฟภายในบ้านทั้งหลัง มี Digital Door Lock Wi-Fi Camera รวมไปถึงระบบ Better Air ที่ช่วยเติมอากาศบริสุทธิ์ให้ภายในบ้าน และภายในโครงการเองก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางจัดเอาไว้ให้ใช้กันแบบครบครันอีกด้วยโดยตอนนี้ราคาเริ่มต้นของโครงการจะอยู่ที่ 3.44 ล้านบาท ฟังดูเท่านี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมรายละเอียดของโครงการกัน และก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนินขอแนะนำให้รู้จักกับ Big Tree Property Perfect กันก่อนนะคะ โดยจุดเริ่มต้นของบริษัทค่ะ มาจากผู้บริหารที่มีประสบการณ์การลงทุนในโครงการอสังหาโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ออฟฟิศบิลดิ้ง หรือจะเป็นโครงการจัดสรรอุตสาหกรรม เช่นโครงการ Mini Factory นะคะ ก็เรียกได้ว่าบริษัทเนี่ยอยู่ในแวดวงอสังหามากว่า 30 ปีแล้ว จนส่งผ่านมาถึงเจเนอเรชันที่ 2 นะคะ ที่มีการทำแบรนด์ The Master ใน location โซนสุขุมวิทหลายๆ โครงการแล้วมีการพัฒนาโครงการร่วมกับแบรนด์ Origin Property และปัจจุบันเองค่ะ ก็มีการทำแบรนด์ Burlington ใน location ต่างๆ ซึ่งโครงการแรกก็คือ Burlington สุขสวัสดิ์พุทธบูชาที่เราพามาชมกันนั่นเองค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่บนที่ดินโครงการขนาดกว่า 11 ไร่ มีบ้านพักอาศัยภายในโครงการอยู่ 108 หลัง ซึ่งจะแบ่งเป็นอาคารพาณิชย์ทั้งหมด 16 หลังนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ และแบ่งเป็นทาวน์โฮมอีก 92 หลัง ซึ่งจะอยู่ด้านหลัง main gate ค่ะ โดย main gate ของโครงการจะมีการแบ่งช่องทางเข้าออกระหว่าง Resident แล้วก็ Visitor นะคะ ใช้เป็นระบบการสแกนเลขทะเบียนรถ ลูกบ้านของโครงการค่ะ จะสามารถขับรถผ่านรั้วไฟฟ้าเข้าไปด้านในโครงการได้เลย ส่วน Visitor จะต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รปภ.ก่อนทุกครั้ง นอกจากนี้ค่ะภายในโครงการเองและบริเวณ main gate ก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งเอาไว้อีก 18 จุด และบริเวณทางเดินคนเข้าออกค่ะ ก็จะต้องคัดกรองด้วยระบบ face scan อีก 1 ชั้นเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในโครงการกันเลยค่ะ ทางโครงการจะตัดถนนหลักอยู่บริเวณกลางโครงการพอดีนะคะ มีการตกแต่งพื้นด้วยสแตมป์คอนกรีตและน้ำพุตกแต่ง ซึ่งเป็นแนวแบ่งเส้นการจราจรบริเวณทางเข้าออกของโครงการพอดี แล้วก็เป็นเส้นที่นำสายตาเข้ามาสู่อาคารคลับเฮาส์ของโครงการด้วยค่ะ อาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะ เขาถูกออกแบบมาอย่าง luxury ดูหรูหราในสไตล์อังกฤษเลยนะคะ material หลักๆที่เขาใช้ก็จะเป็นพวกลายหินอ่อน ตกแต่งด้วยเหล็กดัดสีดำแล้วก็พวกสแตนเลสสีทองค่ะ ขึ้นมาด้านบนอาคารส่วนแรกนะคะ จะเป็นโถง foyer ค่ะ มีการตกแต่งอย่างสวยงามแล้วก็ห้อยโคม chandelier แบบนี้นะคะ และด้วยวิถีชีวิตแบบใหม่แบบ New Normal นะคะ ทางโครงการก็เลยออกแบบอ่างล้างมือมาให้แบบนี้เพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกนะคะคุณผู้ชมก็คือห้องล็อบบี้ค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ ทางโครงการก็ใช้เป็นสำนักงานขายด้วยในตัวจะเป็นห้องกระจกที่อยู่ด้านหน้านะคะ ภายในห้องนี้เนี่ยจะมีการจัดชุดโซฟาเอาไว้ให้ลูกบ้านสามารถขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจอ่านหนังสือหรือว่าจะมานั่งตากแอร์สบายๆในวันหยุดพักผ่อนก็ได้ แล้วก็ยังสามารถใช้รองรับแขกที่มาจากภายนอกโครงการได้ด้วยนะคะ มาที่อีกฝั่งของอาคารนะคะ ก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงจัดเอาไว้ให้ แล้วก็จะเป็นส่วนของพื้นที่โซนสระว่ายน้ำค่ะ โดยสระว่ายน้ำของโครงการจะเป็นสระระบบเกลือ มีขนาดสระอยู่ที่ 4.4 คูณ 10 เมตร แล้วก็มีการออกแบบสระเด็กแยกเอาไว้ให้แบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นสระในร่ม มีหลังคาคลุมมาจากโซนนั่งเล่นพักผ่อน ทำให้เด็กๆสามารถเล่นหรือว่ามาว่ายน้ำกันได้ตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ต้องกลัวเป็นไข้แดดกันเลยค่ะ ขึ้นมาบนชั้น 2 นะคะ จะมีฟังก์ชันห้องประชุม สามารถขึ้นมาประชุมคุยงานกันแบบเป็นส่วนตัว หรือว่าจะใช้นั่งทำงานก็ได้นะคะ โดยทางโครงการเองก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการประชุมออนไลน์เอาไว้ให้แล้วค่ะ อีกห้องนะคะก็คือห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ภายในห้องนี้จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายจัดเอาให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น cardio machine หรือว่า weight training machine โดยจุดเด่นของห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่มีระบบ Better Air นะคะ ซึ่งก็คือระบบการเติมอากาศบริสุทธิ์ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 ทำให้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องออกกำลังกายที่ปราศจากฝุ่นค่ะ สามารถใช้ออกกำลังกายได้ทั้งวันนะคะ หรือแม้กระทั่งในวันที่มีฝุ่นเยอะเนี่ยก็ยังสามารถใช้ออกกำลังกายได้สบายๆ นอกจากนี้พื้นที่บนชั้น 2 ยังมีห้องน้ำแยกชายหญิงจัดเอาไว้ให้อีกส่วนนะคะทำให้เราสะดวกสบายไม่จำเป็นต้องเดินลงไปที่ชั้นล่างเลยค่ะ ด้านหลังอาคารคลับเฮาส์นะคะ จะเป็นสวนพักผ่อนของโครงการค่ะ ภายในสวนจะมีการตกแต่งด้วยน้ำพุตกแต่งแล้วก็พวกต้นสนทำให้ได้บรรยากาศแบบในสไตล์ยุโรป มีม้านั่งนะคะ แล้วก็มีทางเดินโดยรอบสำหรับเดินพักผ่อนหย่อนใจได้ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับสนามเด็กเล่น ซึ่งภายในสนามเด็กเล่นก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็ก แล้วก็มี bike lane รอบๆสวนให้เด็กๆสามารถปั่นจักรยานกันได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ ภายในโครงการนะคะจะมี product อยู่ 2 รูปแบบ เป็นอาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้นครึ่ง รองรับการทำธุรกิจและร้านค้า กับอีก product ค่ะจะเป็นทาวน์โฮมสูง 2 ชั้นที่เป็นบ้านพักอาศัย ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 4 แบบด้วยกันดังนี้ค่ะ แบบแรกคืออาคารพาณิชย์หน้ากว้าง 4 เมตร พื้นที่ใช้สอย 165 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่ดินเริ่มต้น 16 ตารางวา แบบที่ 2 คือแบบบ้านเคมบริดจ์ ทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตร พื้นที่ใช้สอย 141 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 21.4 ตารางวา แบบบ้านเบอร์มิงแฮม ทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.2 เมตร พื้นที่ใช้สอย 123 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 18.9 ตารางวา และสุดท้ายค่ะแบบบ้านแฮมตัน ทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.2 เมตร พื้นที่ใช้สอย 123 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่ดินเริ่มต้น 18.9 ตารางวาค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่จะพามาชมในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านเคมบริดจ์พื้นที่ใช้สอย 141 ตารางเมตร ในบ้านของเขาค่ะจะเป็นบ้านที่ถูกออกแบบมาในสไตล์อังกฤษ ใช้โทนสีเป็นโทนอ่อนๆนะคะ เป็นสีขาวกับสีครีม ตัดกับพวก detail ลูกฟักของประตูหน้าต่างสีดำ มีการตกแต่งหน้าบ้านด้วยเสาคู่ แล้วก็มีการย่อมุมทำให้บ้านดูเรียบหรู แต่ว่ายังคงความ modern แล้วก็ทันสมัยอยู่นะคะ เพราะว่า detail ที่เขาใช้เนี่ยจะถูกลดทอนมาแล้ว และที่หน้าบ้านทุกหลังค่ะ ก็จะมีรั้วบ้านติดตั้งมาให้ เป็นรั้วระแนงเหล็กแบบบานเฟี้ยม 4 ตอน สามารถเลื่อนเปิดได้จนสุด นอกจากนี้ค่ะก็จะมีกริ่งออดติดตั้งมาให้ที่หน้าบ้านค่ะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ 2 คันในร่มนะคะ โครงสร้างพื้นของเขาจะใช้เป็น slab on ground โดยจะแยกโครงสร้างจากตัวบ้านทำให้ไม่เกิดปัญหาการแตกร้าวในอนาคต เข้ามาด้านในคุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของ bay window แบบนี้ ทางโครงการเขาก็เลยมีการออกแบบตู้เก็บรองเท้าด้านล่างนะคะ เป็นไอเดียที่น่ารักดีเลยค่ะ สามารถเก็บไปทำตามกันได้ มาที่อีกฝั่งค่ะ ทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งอ่างล้างมือเอาไว้ให้นะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของแบบ New Normal ซึ่งนอกจากที่เราจะสามารถใช้ล้างมือของเราก่อนเข้าบ้านได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ทำความสะอาดตัวสัตว์เลี้ยงหลังจากที่เราพาเขาไปเดินเล่นกันได้ โดยที่ใต้อ่างกับด้านบนเนี่ยก็ยังสามารถทำตู้ built-in สำหรับเก็บของได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ บ้านหลังนี้ยังให้ไฟมาขนาด 1 เฟส ขนาด 30/100 ทำให้บ้านสามารถรองรับการใช้งานไฟฟ้าโหลดใหญ่ ๆ ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถรองรับ wall charger ของรถ EV ได้อีกด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันเลยค่ะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ เป็นกรอบอลูมิเนียมติดกระจกเขียวตัดแสง และมีdigital door lock ติดตั้งมาให้ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งการกดรหัส แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือค่ะ เข้ามาภายในบ้านกันแล้วนะคะ พื้นที่ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ซึ่งเป็น living area ของบ้าน จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับห้องรับประทานอาหารแบบ Open Plan ที่ฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งหลังบ้านเนี่ยจะมีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างขนาดใหญ่สำหรับรับแสงธรรมชาติทำให้พื้นที่ภายในบ้านดูโปร่งมากยิ่งขึ้น ส่วนวัสดุภายในบ้านนะคะ อย่างที่พื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซน ผนังเป็นผนังก่ออิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสีทำให้บ้านเนี่ยสามารถทำการทุบหรือว่าต่อเติมได้ง่ายในอนาคต ส่วนฝ้าเพดานของบ้านค่ะ จะเป็นฝ้าฉาบเรียบติดดวงโคมดาวไลท์ให้ โดยจะมีความสูงฝ้าชั้น 1 อยู่ที่ 2.8 เมตรเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นความสูงที่โปร่งมากทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นลูกเล่นบนฝ้าได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ drop ฝ้า การซ่อนไฟ หรือว่าจะเป็นการติดดวงโคมสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้บ้านเนี่ยดูบรรยากาศดีมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ บ้านหลังนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Home Automation ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Smart Switch นะคะ ที่สามารถควบคุมการเปิดปิดไฟภายในบ้านได้ทั้งหลังผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ มี Wi-Fi Camera ให้ 2 ตัวนะคะ บริเวณโรงจอดรถแล้วก็บริเวณโถงกลางบ้านชั้น 1 แล้วก็ยังมี Windows Sensor ให้อีก 3 จุดค่ะ เรามาดูตัวอย่างการตกแต่งบ้านกันค่ะ เริ่มจากที่ห้องนั่งเล่นนะคะ บ้านตัวอย่างเขาวางโซฟาขนาด 3 ที่นั่ง พร้อมกับโต๊ะกลางแล้วก็armchair แบบนี้ ก็กำลังลงตัวกับพื้นที่เลยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบโซฟาขนาดใหญ่ๆเนี่ยจะวางเป็นโซฟาขนาด L shape ก็ยังสามารถวางได้ลงตัวค่ะ ที่ผนังฝั่งตรงข้ามระหว่างโถงบันไดกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดตั้งทีวีจอขนาด 55 นิ้วได้พอดีเลยค่ะ ที่ด้านล่างเนี่ยเรายังเพิ่มพวกชั้นวางทีวี จะ built-in เป็นตู้เก็บของหรือว่าชั้นวางของโชว์สวยๆ ก็ช่วยทำให้บ้านเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้การใช้งานพื้นที่เนี่ยคุ้มค่ามากขึ้นอีกด้วยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะเป็นพื้นที่ใต้โถงบันไดค่ะ ห้องนี้เขาเตรียม shower เอาไว้ให้ด้วยเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนห้องอเนกประสงค์ให้กลายเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ภายในเขาตกแต่งด้วยกระเบื้องตามที่เราเห็นแบบนี้เลย ส่วนสุขภัณฑ์จะเป็นของ American Standard หรือว่าเทียบเท่าค่ะ มีอ่างล้างมือแบบแขวนผนังนะคะ พร้อมก๊อกน้ำแล้วก็กระจกเงา ถัดมาด้านในมี hand shower พร้อมติดตั้งเดินระบบสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็มีพวกราวแขวนผ้าเช็ดตัวให้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านในค่ะจะเป็นโถสุขภัณฑ์แบบแยกชิ้นระบบ Single Flush มีอุปกรณ์ประกอบการใช้งานติดตั้งมาให้แล้ว และมี USB port หรือว่าปลั๊กไฟนะคะ ติดตั้งมาให้รองรับการใช้งานมือถือหรือว่าแท็บเล็ตได้ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีพัดลมดูดอากาศติดตั้งมาให้ทุกห้องเลยค่ะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือห้องรับประทานอาหารค่ะคุณผู้ชม ที่บ้านตัวอย่างจัดมาให้ดูจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งก็เป็นขนาดของสมาชิกในครอบครัวนี้นะคะ แต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีแขกหรือว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมหรือว่ามาทานอาหารด้วยบ่อย จะเพิ่มขนาดโต๊ะเป็น 6 ที่นั่งก็ยังสามารถทำได้สบายนะคะ หรือว่าจะหมุนทิศทางโต๊ะเนี่ยวางเป็นโต๊ะขนาด 8 ที่นั่งก็ยังลงตัว เพราะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ คือพื้นที่ห้องนี้เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเก็บของ หรือว่าจะเพิ่ม pantry ตรงส่วนนี้ไว้สำหรับเตรียมชากาแฟหรือว่าอาหารง่ายๆก็ทำได้ค่ะ ด้านข้างห้องรับประทานอาหารก็คือห้องอเนกประสงค์ค่ะคุณผู้ชม โดยห้องจะถูกกั้นส่วนออกมาด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคะ แต่ว่ากรอบที่ได้เนี่ยจะเป็นกรอบสีดำแทนค่ะ โดยทางโครงการเขาจะให้น้ำหนักกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์มากๆเลย ทำให้เราสามารถจัดฟังก์ชันได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ home theater แบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานส่วนตัว แล้วก็ยังสามารถรองรับการปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนชั้นล่างของผู้สูงอายุได้อีกด้วย เพราะว่าโดยพื้นที่ของห้องค่ะ สามารถรองรับเตียงนอนขนาด 3 ฟุต โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้อย่างลงตัวสบายๆเลยค่ะ ถัดออกมาที่พื้นที่หลังบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาจะมีการลงเสาเข็มให้เท่ากับตัวบ้าน แล้วก็มีการก่อกำแพงให้สูงถึง 2.5 เมตร ทำให้เราประหยัดคอส แล้วก็ประหยัดเวลาในการก่อสร้าง แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องพื้นจะทรุดในอนาคตด้วย ที่บ้านตัวอย่างเขาตกแต่งมาให้เราดู เขาทำเป็นห้องครัวกับห้องซักรีดนะคะ ซึ่งนินเชื่อว่าการตกแต่งแบบนี้เนี่ยก็น่าจะลงตัวกับการใช้ชีวิตของหลาย ๆ ครอบครัวแล้ว แต่ถ้าครอบครัวไหนอยากได้พื้นที่สีเขียวสวย ๆ เพิ่มในบ้าน จะกั้นส่วนพื้นที่ออกไปทำเป็นสวนกระถางเพิ่มก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เราขึ้นมาบนชั้น 2 กันต่อนะคะคุณผู้ชม นี่อยากจะบอกว่าโครงสร้างบันไดของที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทำให้เวลาที่เราเดินขึ้นลงเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนนะคะ เพราะบันไดมีความมั่นคงแข็งแรง นอกจากนี้ทางโครงการเขายังมีการติดตั้ง motion sensor มาให้ 2 จุด ทั้งที่ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ทำให้เวลาเราเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยจะมีไฟติดเองอัตโนมัติ ตรงนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะทำให้ปลอดภัยด้วยและส่วนที่พื้นบนชั้น 2 ค่ะ ก็จะปูด้วย SPC นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการกันน้ำแล้วก็กันปลวกได้ดี แต่ว่ายังมีผิวสัมผัสที่เหมือนไม้อยู่ค่ะ พอเรามาถึงบริเวณโถงบันไดนะคะ เราก็จะเห็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งก็คือ High Ceiling นะคะ บริเวณโถงนี้เนี่ยมีฝ้าเพดานสูงถึง 3.6 เมตรเลย ซึ่งก็เป็นจุดที่นินเองก็ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำการเพิ่มฟังก์ชันหรือว่าต่อเติมอะไรที่เราต้องการเพิ่มได้เองเลย อย่างที่บ้านตัวอย่างทำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมุมนั่งทำงานของลูกๆ ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มมุมแบบนี้ภายในบ้าน ก็สามารถดีลกับทางโครงการได้เลยนะคะ โดยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาประมาณ 200,000 บาทค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น 2 นะคะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนของห้องนอน 3 ห้อง แล้วก็ห้องน้ำอีก 2 ห้องนะคะ ห้องที่อยู่ด้านหน้าบ้านก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ จะเป็นห้องที่ได้ฝ้าเพดานสูงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โดยฝ้าของห้องนี้เนี่ยมีความสูงถึง 3.8 เมตรเลยค่ะ และด้วยห้องที่มีฝ้าเพดานสูงแบบนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็เลยออกแบบหน้าต่างฝั่งหน้าบ้านให้มีความสูงตามไปด้วยทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งแล้วก็สว่างมากๆที่บ้านตัวอย่างตกแต่งมาให้ดูค่ะ เขาวางเตียงนอนขนาด 6 ฟุต พร้อมกับโต๊ะข้าง2ฝั่งแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานอนพักผ่อนอยู่เนี่ยมองขึ้นไปด้านบนก็จะรู้สึกว่าโปร่งสบาย เพราะว่ามีฝ้าเพดานที่สูงมากค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะ บ้านตัวอย่างเขาใช้ประโยชน์จากความสูงของห้อง โดยการต่อเติมเป็นชั้นลอยทำเป็นมุมสำหรับนั่งทำงาน แล้วก็มุมนั่งพักผ่อนส่วนตัว ซึ่งบริเวณบันไดทางขึ้นนี้นะคะ ก็ยังสามารถทำเป็นลิ้นชักเก็บของ built-in เป็นชั้นวางทีวีได้ แล้วก็ทำเป็นชั้นวางของได้แบบนี้ รวมไปถึงยังมีมุมโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มี walk-in closet อยู่ด้านใน ซึ่งเรียกได้ว่ากำลังลงตัวกับห้องเลยค่ะคุณผู้ชม ใครเห็นก็น่าจะชอบนะคะ ถ้าเรามองออกไปที่ฝั่งหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีระเบียงส่วนตัวนะคะ ออกไปยืนรับลมชมวิวได้ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มสวนกระถางเข้าไปได้ทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้น ส่วนฝั่งด้านในนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ภายในก็จะมีสุขภัณฑ์จัดเอาไว้ให้ใช้งานกันแบบครบครันเลย โดยจะมีการแบ่งแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดกับ Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนที่แชร์กันระหว่างห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ที่อยู่ฝั่งหลังบ้านนะคะสำหรับห้องนอน 2 เนี่ยก็จะยังถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่อยู่ เพราะว่ายังรองรับเตียงนอนขนาด 5 ฟุตได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของไซส์เตียงนอนมาก ถ้าวางเป็นเตียงนอนขนาด 3 ฟุตแบบนี้ ก็จะทำให้เรามีพื้นที่ห้องเยอะมากขึ้น วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ขยายพื้นที่ตู้เสื้อผ้าได้ตู้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ห้องนอน 3 นะคะ จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กมากที่สุด แต่โดยพื้นที่ห้องเนี่ยก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์หลักๆ อย่างโต๊ะตู้เตียงได้ลงตัวสบายๆอยู่ โดยขนาดที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนขนาด 3 ฟุต โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบเข้ามุม และที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือห้องนอนทุกห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีระบบ Better Air ติดตั้งมาให้ ซึ่งระบบ Better Air ก็คือระบบการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามา ผ่านไส้กรองที่สามารถกรองฝุ่นระดับ PM 2.5 ส่งเป็นอากาศบริสุทธิ์เข้ามาภายในห้องนะคะ ซึ่งก็จะช่วยดันอากาศเก่าออกไปทำให้ห้องที่มีการติดตั้งระบบ Better Air เป็นห้องที่สะอาด ปราศจากฝุ่น PM 2.5 ช่วยเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ช่วยลดกลิ่นอับภายในห้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการ Burlington สุขสวัสดิ์-พุทธบูชา อย่างที่นินเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาให้สเปคมาแบบคุ้มค่าแล้วก็จัดเต็มมากๆ ตั้งแต่เรื่องของระบบก่อสร้างภายในโครงการแล้วค่ะที่ยังใช้เป็นระบบก่อฉาบ มีการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีของครอบครัวนะคะ โดยการติดตั้งอ่างล้างมือแล้วก็ระบบ Better Air ให้ภายในบ้าน แล้วก็ยังมีระบบ Home Automation ติดตั้งมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Smart Switch Digital Door Lock มี Wi-Fi Camera มี Windows Sensor แล้วก็มี Motion Sensor บริเวณโถงบันไดค่ะ ในส่วนของหน้าตาที่บ้านหลังนี้นะคะ เขาก็มีการออกแบบมาอย่างสวยงาม ภายในบ้านมีพื้นที่ที่โปร่งโล่งยืดหยุ่น สามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายด้วย โดยภายในบ้านจะมีฟังก์ชันของห้องอเนกประสงค์ ที่รองรับการปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนอนชั้นล่างได้ แล้วก็ยังมีฝ้าเพดานที่สูงโปร่งบนชั้นบนนะคะ จะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom แล้วก็บริเวณโถงบันไดที่ฝ้าสูงเกือบถึง 4 เมตร รองรับการต่อเติมเพิ่มเป็นฟังก์ชันอเนกประสงค์ได้ และภายในโครงการเองค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางจัดเอาไว้ให้ใช้ครบครัน โดยแชร์กันเพียงไม่กี่ครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่รัดกุม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Face Scan แล้วก็ระบบการสแกนเลขทะเบียนรถ เรียกได้ว่าหลาย ๆ อย่างที่ทางโครงการให้มาเนี่ย เราจะเห็นได้จากโครงการบ้านในราคาหลัก 10 ล้านขึ้นไปแล้ว แต่ว่าราคาของที่นี่ค่ะยังอยู่ที่ 3.44 ถึง 6.99 ล้านบาท และมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 66 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่ภายในซอยพุทธบูชา 39 ซึ่งสามารถเข้าออกได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยค่ะ ทั้งจากฝั่งถนนพุทธบูชา แล้วก็ทางฝั่งถนนสุขสวัสดิ์ทั้งซอย 26 แล้วก็ซอย 30 สามารถเชื่อมต่อถนนพระราม 2 ได้ประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นทำเลที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาที่อยู่อาศัยในโซนพระราม 2 พุทธบูชา แล้วก็สุขสวัสดิ์นะคะ สามารถเข้าตัวเมืองโซนชั้นในได้ง่ายด้วย เพราะว่าจากโครงการขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครได้ในระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ และโครงการนี้เองก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะคะ จะเป็นสายในอนาคตสีม่วงค่ะ อยู่ห่างจากโครงการประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีบางปะกอก โดยตัวสถานีจะอยู่บริเวณหน้าปากซอยสุขสวัสดิ์ 26 พอดีค่ะ สำหรับการอยู่อาศัยในทำเลนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความสะดวกสบายมากๆ เพราะเป็นที่รู้กันดีค่ะว่าเส้นพุทธบูชา มีความอุดมสมบูรณ์สูง แล้วก็มีร้านอาหารอยู่เยอะมาก นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 2 บิ๊กซี แล้วก็โลตัสบางปะกอก หรือจะไปที่บริเวณแยกนาหลวงนะคะ ก็จะมีตลาดทุ่งครุ มีมหาลัยบางมด มีสวนธนบุรีรมย์แล้วก็ยังมีสนามกีฬาบางมดอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083 912 9999 โดยสำนักงานขายของโครงการจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการ Burlington สุขสวัสดิ์พุทธบูชานะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe HOMENAYOO Channel เอาไว้ได้ พวกเราจะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้พวกเรายังมีรีวิวฉบับละเอียด รวมไปถึงข่าวในแวดวงอสังหาให้อัปเดตกันค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะที่ www.homenayoo.com ที่ Facebook Fanpage homenayoo.fc และที่ช่องทางใหม่ของพวกเราค่ะที่ TikTok HOMENAYOO ในวันนี้นินและทีมงาน HOMENAYOO ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย